สวัสดีครับผมอาจารย์แดนชัยพลวันนี้กับรายการที่ทองคำ วันนี้เราจะพามาดูที่ ซึ่งเป็นที่ที่สวยมากๆถูกหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากทางเข้าอยู่ทิศตะวันออกเข้ามามีลมพัดผ่านเข้ามา เป็นลมที่ดีเป็นห่วงที่ดี บริเวณทั้งหมดนี้ทั้งหมด4ไร่3งาน28ตารางวาเหมาะแก่การทำอพาร์ตเมนต์เป็นอย่างยิ่งหรือจะทำคอนโดตึกสูงเท่าที่ท่านต้องการเลยครับที่ทั้งหมดนี้ถมแล้วเรียบร้อยนะฮะพร้อมก่อสร้าง ท่านจะเห็นด้านหลังด้านข้างเป็นที่ที่ร่มรื่นมาก เป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆในการที่จะทำคอนโด จากทางเข้า เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นลานกว้าง สุดนู้นกำแพง สุดด้านนี้ก็เป็นกำแพง ทางเข้าเป็นทิศตะวันออก ด้านขวามือนะครับเป็นทิศใต้ ทิศเหนือด้านหลังทิศตะวันตกซึ่งถูกหลักฮวงจุ้ยเป็นอย่างยิ่ง จากที่ผมเดินดูที่ทั้งหมดนี้พร้อมนะครับพร้อมสำหรับนายทุนที่จะทำการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์คอนโดหรือสิ่งปลูกสร้างที่ท่านต้องการได้เลยที่สวยมากๆถมแล้วเรียบร้อย ตรงไปพระราม7ตรงไปขึ้นสะพานพระราม7เลี้ยวซ้าย การไฟฟ้าบางกรวยนะครับ ใกล้ทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วนสบายแล้วเลี้ยวขวาไปขึ้นสะพานพระราม7ติดถนนจรัญสนิทวงศ์ พื้นที่ทำเลดีมากครับ นี่มาจากเส้นนี้มาจากสังฮี เลยไปนิดนึงจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อ โรงพยาบาลยันฮี แล้วก็จะเข้าที่ จะเข้าได้ทางนี้ก็เข้าได้หนึ่งทาง ฝั่งนี้หนึ่งทาง รวมถึงตึก3ห้องตรงนี้ นะครับ ที่ทั้งหมดตรงนี้ แล้วเข้าไปด้านใน เนื้อที่4ไร่3งาน48ตารางวา ทำเลสวยมาก ไกลๆคือกฟผ.นะครับ สถานีไฟฟ้าบางกรวย ติดสะพานลอยมีป้ายรถเมล์ทั้งสองฝั่งนะครับ เหมาะมากครับแก่การทำคอนโด
การที่เราจะซื้อที่ที่จะมาปลูกบ้านดีๆอยู่แล้วร่มเย็นครอบครัวมีความสุขนั้น มีชัยภูมิทิศทางดวงชะตาฤกษ์ยามนะครับ ชัยภูมิคือสิ่งที่เรามองเห็นสัมผัสจับต้องได้ก็คือห่วงนะครับ ก็คือพลังงานลม ลมเข้าทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกลมพัดโกรกแบบนี้เย็นสบายแบบนี้ใครซื้อไปก็ร่ำรวยแน่นอนครับ ก็คือห่วงขี่ลมที่พัดพาพลังงานมาด้วยสมองแจ่มใสไม่มีตึกบัง ส่วนจุ้ยก็คือน้ำถ้ามีน้ำก็มีการเคลื่อนไหวไหลลื่นการเงินการงานชีวิตก็จะดี ที่ดินที่ดีก็คือที่ดินไม่ต่ำกว่าถนนมากเพราะถ้าน้ำท่วมมาก็ลำบาก ที่ดินไม่สูงกว่าถนนมากถ้าสูงกว่าถนนต้องมีลานด้านหน้าเพื่อรับทรัพย์ ที่ดินติดถนนต้องมีภูมิเข้าที่ดีไม่มีที่กีดขวางหรือเคลื่อนย้ายไม่ได้เช่นเสาไฟที่ดินที่ดีมีมังกรที่ดีทั้ง4ทิศ5สาย ทั้ง8ทิศต้องไม่มีน้ำให้โทษดินให้โทษไม้ให้โทษทองให้โทษไฟให้โทษ เว้าซ้าย ผู้ชายเสียชีวิตเว้าขวาผู้หญิงเสียชีวิตฉะนั้นจงเลือกที่ดินให้ดีๆนะครับ ที่ดิน ที่ดีจะเป็นทำเลทองให้แก่ท่าน ติดตามกันต่อไปนะครับกับผมอาจารย์แดนชัยพล
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมที่คร่าวๆก่อนนะครับ ตามมาเลยครับผม ท่านจะเห็นจากทางเข้าเลียบกำแพงไปเรื่อยๆนะฮะเป็นที่ทั้งหมดนี้ที่ท่านจะได้เมื่อท่านซื้อไปแล้ว นะตามขอบกำแพงไปเลยนะครับ ที่นี้บอกได้คำเดียวครับเป็นที่ทองคำจริงๆ เหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านคิดว่าท่านจะเอาเงินมาทำอะไรแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ ท่านจะซื้อทำไมจริงไหมครับที่นี้เหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่งเน้นนะครับเหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่ง ที่สวยงามมากด้านนี้นี่เฉพาะด้านเดียวนะครับ เดี๋ยวตามไปดูอีกด้านหนึ่งครับผม อาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับ ทางด้านนี้จะมีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อย ตอนนี้ก็ปลูกมะพร้าวไว้นะครับ พื้นที่ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ลงทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ อาจารย์แดนชัยพล 098 525 6266 ครับผม ที่นี้ที่ทองคำ
ขนลุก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  ร้องไห้ โอ้ยลุกถึงหัวเลย มึงลองโกรธให้กูดูสิ โอ้ยเหี้ยตาเหลือกเลย เออ กูตั้งชื่อให้มึงเลย เหลือกอชิตะ มึงเล่นกูขนลุกเลย มึงอ่ะ กูเจอแล้ว มึงอ่ะเป็นเพชร
เพชรไหน
มึงไง เพชรในตม ลูกอมในก้อนขี้
ไอ้เชี่ย แล้วใครแม่งจะอมกูวะ
มึงพูดอะไรดิกูแทงแม่งเลย
เปล่าครับ
เออ เอางี้ กูจะให้มึงเป็นดารา มึงเป็นดาราเดี๋ยวนี้
จริง
เอาบทไปท่อง แล้วมึงเล่นให้ดีด้วยนะเล่นไม่ดีกูฟันหน้าแหกนะ ไป